ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม แอล แอล พี ซี คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับถูกคุ้มชัวร์สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดู Samira กันนะเป็น Samira bot lane นะและเกมนี้ฮะเหมือนจะมีการบวกกันนะลิสตาแฟดมา knock up ใส่นอติรุสฮะหวังว่าจะฆ่านอติรุสไปได้แต่ damage แบบน้อยเสียเหลือเกินนะแล้วก็เป็น first blood นะ เบอร์เป็นพี่อลิสตาที่โซ่หลุดก่อนนะแฟดมาทุบเลยฮะแต่ว่า damage ไม่มีตามต่อเลยฮะ damage ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็น single target หมดเลยนะเริ่มบองเอสเรียล สู้ไม่ได้ฮะสู้เวกสู้อะไรอย่างงี้ไม่ได้ก็เลยแตกพ่ายไปนะ Samira ได้ first blood มาแต่ว่ายังไม่ได้ตัดใจกลับบ้านเพราะว่า wave กำลังมาแล้วเป็นทีนามาที่เข้ามาฆ่าเวกไปได้นะแล้วเหมือนจะฆ่ายาโสไปได้ด้วยนะยาโสกด flash Q แต่ว่าพลาดไปฮะโอ้กลายเป็นฝ่ายสีแดงที่ ดูโอเคกว่านะแต่ตอนนี้ Samira อ้อมมาทางด้านหลังฮะ โอเคโอ้โอ้โอ้ โอเค โอเคต้องแฟดออกมาก่อนเดือดมากนะ wave ยังไม่เข้าเลยฮะแต่ว่าซัดกันไปสาม kill ละ kill รวมๆก็ ปกติของ rank เกาหลี เวลามีตัว hook เวลามีตัวดึงอะไรเนี่ยก็จะบวกกันแล้วฝั่งตรงข้ามเห็นว่าฝั่งนี้มีตัว hook ก็เลยเดินมาดักก็เลยบวกกันแค่นั้นเองนะ ไปไปมาฝั่งสีแดงทำได้ดีกว่าฮะอลิสตา no flash นะนอตอาจจะลอง hook hook ดูได้นะแล้วก็กำลังจะเลเวลสองเป็นที่เรียบร้อยนะฝั่งตรงข้ามก็สองเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นอลิสตาที่สองก่อนโอเคสองด้วยกันทั้งคู่ละ เป็น carry กับ support ที่แย่งกันสอง Samira bot lane นะก็ เห็นบ่อยช่วงนี้เห็นบ่อยน่าจะเพราะว่า skin เออมันมันมันมาใหม่แล้วมันสวยมากอะก็เลยมีคนเริ่มหยิบมาเล่นกันจริงๆแล้วตัวเขาก็เป็นตัวเก่งนะเป็นตัวไต่แรงโหดยิ่งเล่นกับดูโอตัวเองนี่คือโหดมาก ดึงมาแต่ว่า Samira ยังไม่ได้ทำอะไรนะโฟกัสที่จะดัน wave อะ เบอร์ Samira รู้ว่าว่าสู้ไม่ได้แต่ว่านอติรุสเนี่ยพยายามที่จะสู้นะแล้วเขาแบบอยากดัน wave มากกว่าเพื่อให้ wave มันเข้าไปจะได้กลับบ้านไปใช้ตังค์นึกออกปะโอ้ปะ เพราะว่าได้ kill แรกมาเรายังไม่ได้กลับบ้านอ่ะก็เลยอยากจะรีบดันกลับบ้านแล้วก็ไปซื้อของมาตบเลนเออแต่ว่าเมื่อกี้นอติรุสแบบโฟกัสที่จะบวกไงแล้วมันบวกมันบวกมันก็ดูไม่ไหวนะ Samira เลือดไม่พร้อมกลับเข้าเลนมาใหม่นะตอนนี้ได้ลองซอสมาสองเล่มแล้วก็ยาหนึ่งขวดเออแต่ว่าเอเรียวก็น่าจะของพอๆกันแล้วจากตอนแรกเนี่ยที่ Samira จะได้เปรียบนะเพราะว่าได้ kill มาแต่ว่าไปไปมากลายเป็นเอสเอลที่น่าจะได้เปรียบละ เอเรียวตอนนี้ซัดไปสาม kill แล้วน็อตดึงไปไม่โดนนะเอเรียวกด Arcane Shift มา แล้วก็ trade กันไป แลกเลือดกันไปนะสำหรับ support บวกได้เรื่อยๆนะต่อ item นำมาแต่ว่าโอ้ยเหี้ยน็อตดึงแบบปวดหัวว่ะ โอเค อืมมา มีป่ามาอีกโอ้ยกูเห็นน็อตดึงแล้วกูปวดหัวเลย เอา เอสเรียวเอาไปห้า kill อะห้า kill ฟังไม่ผิดนะ บ้าหรือเปล่าวะแต่ก็ยังบวกได้อยู่นะยังเชื่อว่ายังบวกได้อยู่เพราะเอสเรียวเนี่ยเอาจริงมันก็ kill เยอะก็จริงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้พลังขนาดนั้นนะนึกออกปะเออ Samira มัน แค่มี item จากเกราะมันก็โอเคแล้วอะแล้วถ้าน็อตดึงโดนอะมันอยู่ที่น็อตเลยครับว่าน็อตดึงโดนหรือเปล่าถ้าดึงโดนมันก็เทสู้ได้ถ้าดึงไม่โดนมันก็โดนตีฟรีแค่นั้นเอง ให้โอกาสน็อตอีกทีนึงฮะผมให้โอกาสอีกทีนึง ขอคมๆใครก็ได้ เริ่มไม่มั่นใจแล้วเห็นไหมตอนแรกน็อตเดินแบบ aggressive มากเลยอะสอง kill แรกสองตัวแรกอะพอดึงไม่โดนเริ่มไม่มั่นใจแล้วเริ่มเริ่มยืนหลังแล้ว พลาดที่ตัวแรกพลาดที่ตัวแรกน็อตเล่นเล่นพลาดไปแล้วพลาดหนักด้วยตัวแรกอะถ้าได้ shutdown เอสเรียวสักตัวหนึ่งผมว่าก็กลับมาได้นะ ดึงสวยงามโอ้โหแล้วเป็นเอสเรียวที่เข้ามาโยนกูว่าแล้ว อ๋อ Arcane Shift เข้ามาเฉยเลยอะน่าจะเป็นช่วงจังหวะแบบอยากอยากวัยรุ่นนะก็เลย Arcane Shift เข้ามาตายเลย ได้ shutdown ไปหกร้อยฮะแล้วเหมือนจะมีการบวกมังกรต่อด้วยนะถ้าฝั่งตรงข้ามฝืนบวกเนี่ยผมว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืมต้องปล่อยอะ เหมือนจะมีการบวกมังกรเกิดขึ้นนะโคลงไปอะพยายามที่จะไปล้านมังกรแต่ว่าล้านไปไม่ได้นะกด ulti อะแล้วก็ได้เลือดกลับคืนมาเพราะว่ากดแฟดสวยงามมากๆเวกตีฟรีตลอด fight นะตอนนี้แล้ว ulti ได้ reset อยู่เหมือนกันนะกด ulti ใส่ให้เร็วไปเร็วกดแฟดแบบวัยรุ่นนะแอคโคมาฆ่าเอลิสไปได้อะนอติรุสกับ Samira มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนอติรุสฮะ โอเคโอเคแฟดสวยงาม กดกลับมาเรียบร้อย เจอตีน ได้มาหนึ่ง kill ฟรีๆอะแค่เดินตามไปช่วยเพื่อนนะเมื่อกี้น้องตัดสินใจดีอะถ้าไม่มั่นใจในการดึงก็แฟดตีไปเลยนะจะได้จบจบ เออ ตายในเลนไปก็จริงนะแต่ว่าเรื่องของเซียสเนี่ยคือไม่มีปัญหาก็ยังทำเซียสได้ดีอยู่เหมือนกัน อู้แล้วดึงโดนอลิสตาไปฮะเลเวลนำนะจังหวะนี้กด ulti ใส่อลิสตาไปอลิสตาบางเฉียบแล้วเพราะว่ายังไม่มี ulti นะแล้วพยายามจะโหม่งสวนนะ Samira กด ulti แบบปรับปับปับปับ อีกหนึ่ง kill สวยงามแฟดตี Samira ตอนนี้ได้ item Duskblade มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือ ulti แล้วก็หายตัวแบบพริ้วๆนะแล้วฝั่งตรงข้ามนะเหมือนจะโดนอ้อมหลังมาอยู่นะเอสเรียวเหมือนจะเล่น aggressive เกินไปหรือเปล่าอะอ๋อมีเอลิซอนอยู่อะ เอาละนอน ulti โดนสองตัวสวยงามมากๆเอสเรียวมานะไม่มีอะ โอเคได้อยู่ Samira พยายามที่จะตีฟรีอยู่อะ มีเวกมาด้วยนะจังหวะนี้โอ้อลิซา flash มา knock up แล้ว solo kill Samira ไปได้อะว้าวสวยงามเอสเรียวอะ พอได้ assist ปุ๊บอ่า rune Presence of Mind มันได้ mana เพิ่มอะกระโดดสวนเวกตัวระเบิดไปเลยว้าวกลับเขาเลนมาเอลิสมารอซ้อนนะจังหวะนี้เดินไปไหนก็โดนนะยังมี skill W อยู่นะกดดีๆเอ้า สิบห้านาทีนะกลับมาที่เลนกลางนะมาที่เลนกลางก็ดู ดูอันตรายนะเพราะว่าเจอเรอบองนะเรอบองมันแซวได้เรื่อยๆฮะ เหมือนจะมีการบวกกันในป่าแล้วตอนนี้ Samira กำลังเดินไปนะแอคโคพยายามที่จะดึง space อยู่ฮะแล้วมีการ teleport ลงมาของฝั่งสีแดงสีฟ้าเต็มไปหมดเลยฮะยาโซพายุโดนไปสองตัวสวยงามมากๆแล้ว Samira กด ulti แบบตรงปลายนะให้โดนตรงปลายพอไม่ต้องเข้าไปลึกฮะแล้วเลอบองพยายามจะโซ่ใส่ Samira นะแต่กลายเป็นตัวเองที่เข้ามาลึกนะก็อาจจะโดน damage ไปเยอะอยู่เหมือนกันเอเรียวกดแฟดสวยงามยาโซ knock up ดีมากเลยเมื่อกี้นี้แล้วก็แอคโคดึง space ได้นานฝั่งตรงข้ามเหมือนจะสู้ไม่ได้เลยนะแชมเปี้ยนไม่รู้เพราะอะไรอะน่าจะพอเวกด้วยหรือเปล่าเวกมันค่อนข้างเก่ง ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวที่แบบมี skill mobility หมดเลยอะแล้วเวกมันชอบเจอตัว mobility อยู่แล้วเห็นปะเลบองเลสเลียวทินาแมอลิสตาอะไรเงี้ยมี skill แบบพุ่งๆอ่ะเวกมันจะได้ passive มีการบวกกันอีกแล้วนะ สิบเจ็ดนาทีฮะ อู้ยาโซแกโคตรเล่นโคตรดี ว้าว โอ้เตะไม่โดนโอเคเฟียโดนอยู่ Samira มาแฟดไป auto attack ปิดงานแบบสวยๆ แล้วเลอบองกระโดดลงมาโดนเวกแบบว่า ทำ combo ใส่ไปนะต้องกดกลับไปแต่ว่าไม่ไหวอะเลอบองสู้เวกไม่ได้อะ สู้ยังไงก็ไม่ไหวนะ เวกมันพลังกว่าเยอะอะ แต่ได้สองชิ้นกว่าๆนะตอนนี้แล้วเดินอ้อมมาเรื่อยๆอะฝั่งสีฟ้านี่คือออรัวๆเลยนะฮะตัวแชมเปี้ยนได้เปรียบก็คือออรัวๆเลย ส่วนฝั่งสีแดงก็ต้องพยายามที่จะ fight ให้ชนะเพราะว่าฟาร์มไม่ไหวแล้ว ฟาร์มสู้ไม่ได้ครับฝั่งสีฟ้าออรัวๆ อืมดาร์ฟน่าจะแพ้ผมว่าดาร์ฟแพ้ยับเลยเนาะเวกตัวเดียวนี่คือแบบ เอาหมด แล้วมาแล้วฝั่งสีแดงตอนนี้ Samira ค่อนข้างที่จะพร้อม fight อยู่เหมือนกันนะลาเลสตารับ damage ไปเยอะมากๆครับเพื่อนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะนอกจากพยายาม spam skill ใส่รัวๆฮะแต่อย่างที่บอกต้นคลิปไปนะฝั่งตรงข้ามเนี่ย skill แบบ single target หมดเลยเลอบองเอสเลียว มันเล่นยาก เกมได้เปรียบนะก็มาเปิดบารอนแบบสวยๆเลยนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเริ่มมาโซนๆพื้นที่กันคืนแล้วฮะ ฝั่งสีฟ้าเจ็บนะโดนบารอนตีแล้วนอติรุสดึงโดนอีลิสไปฮะสวยงามจะจัดเราไม่กด ulti ไปไม่โดน fight นี้อาจจะ อันตรายหรือเปล่า โอ้โหแล้ว Samira เข้าไป ปับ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 หมดดงเลยฮะ คอร์เรคเตอร์นะ item ชิ้นเดียวอะ พลังมาก คือมันไม่ต้องแบบ damage เยอะนึกออกปะแค่แบบ damage เลือดฝั่งตรงข้ามน้อย Collector มันก็ปิดได้แล้วอะ โคตรดีเลย มาต่อที่เลนกลางเกมนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้เห็น Samira กับนอติรุสทำอะไรแบบหวือหวาหวือหวานะส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนร่วมทีมมาเวกแอคโคแล้วก็ยาโซ ทำแบกหลาย fight มาก Samira นี่ยังไม่ค่อยมีจังหวะแบบโชว์เลยโอ้โหแล้วดูแอคโคเล่นนะ stun โดนไปสามตัว ได้ inhibitor ที่เลนกลางมันที่เรียบร้อยนะตอนนี้ rotate มาที่เลนล่างนะเหมือนจะอย่างได้แล้วนอติรุสดึงไปแต่ว่าติดกำแพงอะ หมายถึงว่าอีลิสเนี่ยติดกำแพงอะแล้วอลิสตาพยายามที่จะแฟดออกระยะวงของสกิลแอคโคแต่ว่าไม่พออะ Samira เข้าไป กด ulti ใส่เรียวตัวระเบิดไปเลยอะโอ้โหแรงมาก เอาดีทีนาแมแฟดมาไล่ตีพร้อมมากด ulti มาตอนนี้บ้าคลั่งแล้ว แล้วโดนซีซีไม่หยุดนะจากซีซีของเวกนะโอ้โหแล้วโดน cannon ยิงไปฮะตัวระเบิด โอ้ โอ้นิดเดียวเอาจริงอ่ะ Samira เป็นตัวตบเลนเว้ยเกมนี้ไม่ได้ตบเลนเลยเกมนี้มาแบบได้ได้ ได้เก็บซากอ่ะ มันก็เลยดูแบบโอเคเนาะดูมีของดูมีอะไรฮะ wave หมดแล้วแล้วตอนนี้ยาโซมันจะโดน all in ใส่ไปแต่ว่าทีนาแมโดนยาโซฟันตัวหลุดเลยครับเวกเฟียไปสองตัวสวยงามมากๆอลิสตาเข้ามา knock up ใส่เวกนะเวกแต่งพ่ายไปฮะยาโซยังพิ้วอยู่นะใน fight Samira ก็ตีอลิสตาไปเรื่อยๆแล้วพร้อมกับไปกด ulti ข้างในวงฮะ อู้ knock up ใส่ไปสวยงามมากๆกดแฟดไปฆ่าเอสเรียมาได้แล้วก็ไปสุดนะไม่สนลูกใคร เปิดบาลอนต่อฮะเป็นบาลอนตัวที่สองนะ drop ชีสนะบาลอนตัวนี้ไปที่เหลือก็แค่ออกกลางต่อฝั่งตรงข้ามไม่มี inhibitor แล้วรอจะรู้ ulti ใส่เรียกไปเรียกกด Arcane Shift หนีไปฮะ Samira เข้ามาข้างในฮะแล้ว เวกกด ulti โดนทีนาแมไปสวยงามมากๆอลิสตาทุบพื้นไปหนึ่งทีทีนาแมกด ulti ไล่ฟันเวกอยู่เวกมีซอนย่าแล้วฆ่าทีนาแมมาได้ฮะ สวยงามมากๆตอนนี้ Samira สกิล W cooldown ในอีกห้าวินาทีนอนจะรู้ตึงไปไม่โดนนะทั้งเกมเลยฮะ โอ้ย มาดิ ปับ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 โอ้โหแล้วเลือดเด้งแบบห้าร้อยไอ้เปรต เด้งเยอะยังอ่ะ โอเค จี จี เป็นที่เรียบร้อยอะเกมนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ